สบายดีสบายดีและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่นอ้อง,ง,งทางฝั่งเาาฝั่งท่าลใต่างประเทศดวยสบายดีเ <c oughs> มื่อนีนเฮากลามากับสาวขาวเนาะเฮ้าสิป,ป้าอันเบิ่งเตะบ้านเนาะเบิ่งหัวหนาเอื้อยหันเลยเนาะหัวหนาสาวขาวเพิ่นมาเตะอีกแล้วเนาะและ้วเพิ่นบอกให้ไปเบิง่งหนะันนะก็เลยเอยส่วนส้าวดอนไปถ่ายคลิปเลย <c oughs> <c oughs> เฮาก็เลยแบบว่าสไปถ่ายาคลิปเลยเนาะ คลิปนั้นฮาการบอกราละเอียดเนาะฮาก็ไม่ได้บอกว่าอันทายสนะเนาะฮาก็ไม่ได้บอกว่าทีมใดสนะเนาะมื่อนี้เฮาการจะไปถ่ายรายละเอียดเนาะว่าบอกขาใจนี่ MC บอกบอกหูเรื่องนะฮักเลยสิขอเกตโตในคลิปนี้เนาะอันก็มีทีมไทยกับทีมลาวเนาะเผื่อการมาเตแข่งกันเนาะแก่เป็นบริษัทนิคอนเนาะบริษัทเดียวกันเห็ุเวียนกากันแต่ว่าเผื่อมาเตแข่งกันเนาะฮากาสิบอย่างไปเนาะ เดินกะใกล้ๆแถวเฮือนเท่าหู่อลยเนาะอย่างไปประมาณประกายปันไดประกายปันไดกะสะดอนกะสีผ้าพี่น้องเอฟจีไปเลยเนาะเข้ากันย่างไปแบบว่าถือโอกาสย่างออกกําบังกายเลยเนาะคนดีคนดีเลยตอนนี้กะอันเป็นเวลาอันหกโมงแงเนาะสิบสิบแปดนาฬิกานี่ทางเขากะ แบบเป็ในใตายอย่างขนาดเนาะบรรยากาศพอดีอพอดีแล่นออกกําลังกายชพอดีเลยออกกําลังกายแต่ว่าเมื่อนี่ทัมแปลว่าบอกคอยมีแดดเนาะมืดขึ้นาวอย่างไปอ,อย่างไปแล้วก็ชสวิวไปเนาะม,มันก็นยักสันเลย อันเทาใส่แม่เทาใส่แม่เซลฟี่เอาเนาะเฮาบริเวณมีกันสั่นมันกระสิอยากสั่นสันเน่เนาะเวลาหย่างต้าไปนี้เทากับสิพากันหย่างไปเลยเนาะไปบรรยากาศเชียงท่าแบบว่าลายสีเนาะตาเวนตกดินพอดีเลย ปกติหาย่ามีหาซิมีคนมาแหลนเนาะแต่เดี๋ยวนี้เราเห็นไปใส่เนาะอ่ะมันอากาศร้อนเนี่ยนีาาา้แบบช่วงย่ามหนาวหาแบบซิมีแบบว่าเพิ่นลุกแหลนเนาะแหลนไปพุ่นแบบว่าทางมันกลับเป็นตาหานั้นเนาะไม่ใจย่า,าแบบไม่ไแหลนหลุดบนลลายฮันดิแต่ซิมีหมูสัขาวมานำบอก หน่าจะมีคนหนึ่งเนาะ <c oughs> อย่างมากันจะมีโองเฮียนเนาะโองเฮียนอนุบาลเนาะโองเฮียนเรียงเด็กเนาะขาลอย

โรงงานนำก้อนเนาะไก่เดินบานแกมีโรงงานนำก้อนแล้วก็อันโป้งขาซัดเนาะอืมเลยเขาขาวโดดกาอันจะม,มีรถดเทียวแล้วเนาะ <laughs> เลยบรรยากาศห้องฟ้าอือเฮากะหยากมาหอดอันโรงงานน้ำก้อนเลยเนาะนี่เลยโรงงานน้ำก้อนเฮากะสิหยางใกล้สิหอดเดินบ้านเลยเนาะหยางไปอีกเลยหนึ่งก็ะหอดเดินบ้านประมาณสักี่ที่เข้าหยาง หานาทีนาาเนาะประมาณหานาที่เดินเนาะอย่างมาเดินบ้านประมาณหานาทีมือกระสันเลยเหงาไปว่าสันอ,นกกนอ,นอะไรยิ่เทากระอานฮอตนี่คงขาซัดเนาะกระไก่กับเดินบ้านเลยนี่เดินบ้านเฮาเออโบอแมนเฮาโกแมนเดินบ้านเฮาเนาะเดินบ้านที่ห้าชิมบาเบิง่งค่ะแเล่นเนาะนี่ เท้ขาวมืัอนี้เพื่อนจีมีเสียงหรือเ่เราเสียงขนาเพื่อมืัอนี้แก้วมีเสียงคือเก่าบอกเขาไปในมาเสียแล้เขามาเบิ้งเขามาเบิ้งเขามาเบิ้งดีเขามาได้มาเสียตอนนี้เขากล่เขามาฮอดในเดินแล้วเนาไอ้ไอ้เพื่อกายยังไม่ได้ลงเตะเนาะมืัอนี้เขามาทานเขาสิถ่ายให้เบิงตอนเพื่อลงเตะเนาะตอนนี้เพื่อกากำลังซ่อมอยู่ มันมีสองทีมมีมีสองทีมมาเตะน,น,เน้องโมนี่แบบยังขาอยู่เนาะยังขาอยู่ท่านินเบตท่านิเบตนัดขอ,ของเขาเนาะตอนนี้ไอ้ผึ่นกำลังสอมอยู่ดีขนาดเท้า,าเ,เปล่า <c oughs> บเบอร์ประสอบตานิกากำลังซ้อมลงเดินเนาะซสอบออกกำลังกายก่อน เตมือนี้เพิ่นตเตคขำเนาะเพิอาน,นเตะเขาหนึ่งแล้วเนะาะไทยได้เนาะทีมไทยหนึ่งศูนย์ มื่อนี้จ้าไข่สีไดงเจ้าไข่สีสน,นะน้องมื่อนี <c> ้ <oughs> เอาสิมาลุดน้ำกันเลยว่าไข่สีได้ทีมแมวเมื่อน,นี้ยนะเสียทั้งสองทีมเนาะเส <c oughs> ียรสองทีมเลย <c oughs> ถ่ายถูกตอนยันาพาด ยังค่ะตอนพินเตเข่าโกนโเนาะแสงไฟยมันสะท้อนเนาะคือฝนสิตกนี่แหละมืดอะไรท้องฟ้าาย่อนฝนตกคำอยู่ เผื่อเตปานแล้วเนาะเมื่อเละนี่กองเสียข้าวกำมาหลายคนเลยเนาะวันนี้จะคนดัมวันนี้ตามหาคนแล้วเนาะ้นีเนาะคนแล้วที่ได้ผงงามอันนี้อันอันตอร์รี่เนาะอันน้องเพี่แยงกันเนาะแบบอันนองตอร์รีหอมน้ำผึ้งหอมของตอร์รี่เนาะแบบเราเกินเนาะเหมืนกับว่าทิ่ คือมื่อกี้แบบมันลายแหละเมื่อกี้ลายลายคือแต่ละเทื่ยเขามามีแต่สองคนเลยมื่อนี้แ่บเออแบบชวนนอกมาแต่ลายๆมื้มือนี้ไมมีเสียงเนาะมื่อนี้แต่ไม่เสียงเมื่อเนามื่อเนาบ่มีเสียงดิมื่อเนามีแต่มาเบิ่งละวละมานั่งเบิ่งเออตอนนี้ค่ะฝืนกำลังเตะเนาะลงเตะแล้วตอนนี้ก่ะหมกบานมาทางเขาเนาะเมื่อกี้นี้นี่ฉดอนทิ่ายให้เิ่นเนาะ มื่อนี้สดอดกาซิมาสรุปให้พี่น้องอิบซีฟังเนาะว่าทีมใดสะนาเฮากาไดมาพากเอาเนาะเพราะว่ายืนเดินกีฬานะเผิ่นเปิดเพลงเนาะเ้าก็ย่านแบบว่าพิดลิขสิ์ก็เลยได้มาพาืกตอนนี้ผ่นกากำลังเตะเนาะทางทีมไทยผ่นกาอันเตะเข้าไปแล้วเนาะสามนัดทางทีมเรายังบ่ทันเตะเข้าเนาะ นี่สะดอนกระรุ่นนอกว่าอันทีมได้สีสีสนะเนาะไปเะคไปเบิ่งค่ะนะเม,มื่อนี้เขากะพากันไปเสียหลายคนเนาะกะมีหมู่เอื้ยในโครงงานเนาะเพิ่นกลับไปเซียนำสรุปมื้อนี้กาทีมไทยเตะเข่าอันหาหนัดเนาะ ทีมลาวเตะเข่าสองนัดทีมไทยสนนะเนาะวันนี้เพื่อนก็เตะเก่งเนาะสำหรับคลิปนี้สดอนคกะจะได้ขอตูลาไปก่อนจังไดกฝาฝากให้พี่น้องอีฟซีเป็นกำลังใจให้สาวดดนในเด้อและขอขอบคุณขอบคุณที่ปกดคขำโฆษณนาะ เพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวดอนสาวลาวสบายดีบายบาย